จัดอันดับคนดวงดี สิบสอง ราศี ระหว่างวันที่ สองถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อันดับที่หนึ่ง ราศีพฤษภ ราศีเมถุน โอกาสดีๆ เรื่องงานมาถึงแล้วอย่ากังวล ตอบรับและลุยไปเลย เพราะจะทำให้คุณเก่งขึ้นอีกขั้น การเงินสัปดาห์นี้ สบายๆไว้ว่าจะเป็นการใช้จ่ายส่วนตัว หรือเพื่อคนอื่น คุณก็จัดการได้ไม่ติดขัดความรักดีมาก โดยเฉพาะคนโสดที่เคยไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ตอนนี้ท่านได้ส่งคนนั้นมาให้แล้ว วิธีทำบุญเสริมดวง ถวายน้ำมันตะเกียง อันดับที่สอง ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ สัปดาห์นี้สบายๆ ทำงานด้วยความสุขไม่ตึงเครียด วางแผนแบบไหนเป็นไปตามนั้น งานเงินเหมือนหว่านพืช แล้วออกดอกออกผล รายรับดีโดยเฉพาะงานขายและฟรีแลนซ์ คนที่มีคู่น่าอิจฉา หวานกันมาก ตัวติดกัน คนโสดมีโอกาสได้เจอคนถูกใจ วิธีทำบุญเสริมดวง ถวายสังฆทานยา ถวายมีดโกน อันดับที่สาม ราศีมังกร ราศีมีน งานปังมาก โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ค้าขาย แต่ให้ระวังการใช้จ่ายแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นกักเงินไว้บ้าง ความรักไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ก็เข้าใจกันดี วิธีทำบุญเสริมดวง ถวายไม้กวาด และกุญแจพร้อมลูกกุญแจ อันดับที่สี่ ราศีเมษ ราศีกุม มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ได้รับโปรเจกต์หรืองานที่น่าสนใจ คุณพร้อมสำหรับประสบการณ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น มีสติในการใช้จ่ายดี ถึงแม้รายจ่ายที่มีจะเลี่ยงไม่ได้ ถือว่าเอาตัวรอดได้ ความรักหอมหวาน ทำอะไรก็ดีไปหมด แต่คนขี้รำคาญอาจจะเบื่อเบื่อหน่อย เพราะแฟนติดแจ วิธีทำบุญเสริมดวงทำความสะอาดวัด อันดับที่ห้า ราศีตุล ราศีกัน ออกแนวเรื่อยๆเปื่อยๆ ไม่ค่อย active เท่าที่ควร แต่ยังดีที่ก่อนหน้านี้ผลงานดี เลยส่งผลให้ยังพอมีความคืบหน้าอยู่บ้าง ระวังการใช้จ่าย เพียงเพราะการจูงใจง่ายๆ จ่ายไปแล้วกลับมาคิดได้ว่าไม่ควรซื้อ ความรักพ่อแง่แม่งอนมีเรื่องให้ต้องง้อ วิธีทำบุญเสริมดวงถือศีลห้า อันดับที่หก ราศีพิจิก ราศีธนู ใครรอความหวังเรื่องงานจะได้ชื่นใจ ได้รับการสนับสนุน มีโอกาสได้งานใหม่ การเงินอาจจะไม่ได้คล่องตัวมาก แต่ก็ไม่ลำบาก หากงดการใช้จ่ายนอกบ้าน ก็สบายหายห่วง ความรักอยู่โสดๆไปก่อน มีแต่เพื่อนรอบตัว ส่วนคนมีคู่ แคร์แฟนมากกว่าแคร์เพื่อน ความรักจะราบรื่น วิธีทำบุญเสริมดวง บริจาคอุปกรณ์การเรียนการศึกษา